นะคะ รองก้นกระถาง ด้วยขี้วัวประมาณนี้ไม่มากค่ะ สูงขึ้นมาจากก้นกระถางประมาณสิบเซนติเมตรนะคะ เรารองขี้วัวไว้เพื่อให้ขี้วัวช่วยย่อยหนึ่งละ แล้วก็ให้เขาช่วยซับส่วนที่เป็นน้ำของเศษอาหารเอาไว้ ต่อไปก็เทเศษอาหารลงไปเลยนะคะ เศษอาหารที่ครูหนูเพียรใช้วันนี้นี่ประมาณ สามถึงสี่ กิโลกรัมนะคะ เศษอาหารต้องไม่เต็มกระถางนะคะ เราต้องเหลือพื้นที่เอาไว้ ถ้าเต็มกระถางไม่เหลือพื้นที่เอาไว้เลยนี่ แสดงว่าเราใส่มากเกินไป นะคะ ต้องเหลือขอบกระถางเอาไว้ประมาณหนึ่งในสี่ของกระถาง ล้างถังเศษอาหาร ใส่น้ำลงไปหนึ่งขัน หนึ่งขันตักน้ำเสร็จแล้วก็เทน้ำจุลินทรีย์ลงไป ประมาณหนึ่งถึงสองช้อนแกงนะคะ